เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 พฤษภาคม 2566 เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลลา ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน ซึ่งนับเป็นพระราชกรณียกิจในต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรัชกาลนับเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง ที่แสดงถึงความใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนในยุคสมัยใหม่ ที่ทรงเข้าถึงประชาชนชาวไทยในต่างประเทศ ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดานิเอลชิลเลอร์ค่ะ คุณยายสอนให้รักในหลวง แล้วก็พระราชินีเพราะว่าในหลวงช่วยคนไทย หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็หัวใจกระทิบเร็วมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเบญจวรรณสิทธิโชคนะคะ เป็นประธานชมรมในหลวงในดวงใจ มีความปลาบปลื้มปิติดีใจมากค่ะ ได้มองเห็นภาพของพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินของเราที่ท่านทรงเสด็จตรงถนนหน้าพระราชวังปักกิ่งแฮมตรงนี้เลยนะคะ มันเป็นโอกาสที่ ความจงรักภักดีของข้าพเจ้า จะได้น้อมถวายพระองค์ อยากให้พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีได้ทราบว่าพระสงฆ์นิกรคนไทยไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนอยู่ต่างประเทศ เรามีความจงรักภักดี อยากถวายกำลังใจแต่พระองค์ค่ะ
พระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ในโอกาสที่พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานพระบรมราโชวาท เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และความเป็นสิริมงคลนั้น เห็นได้กระจ่างชัดและตราตรึงถึงน้ำพระราชหฤทัย พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อราษฎรทุกถิ่นที่ไม่ว่าจะอยู่ภายในประเทศหรืออาศัยนอกราชอาณาจักร
หนูให้จดหมายที่หนูเขียนขอให้ในหลวงมีสุขภาพดี แล้วก็ขอให้ทรงพระเจริญค่ะ หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็พระราชินีมาถามเราบ้างว่าเรารอนานไหมคะ พระราชินีสวยมากเลยค่ะตัวจริง หนูมีความรู้สึกรักในหลวงกับพระราชินีขึ้นไปอีกมากเลยค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุดนะคะ คือทางชมรมได้ถวายตุ๊กตาหมีแพ็กดิงตันค่ะ เป็นตุ๊กตาสัญลักษณ์ของโรเยอร์ของอังกฤษนะคะ จะเป็นตัวแทนของพสกนิกรชุมชนคนไทยในราชอาณาจักรที่แสดงถึงความจงรักภักดี อยากถวายเป็นกำลังใจแด่พระองค์ท่าน หลังจากที่ได้ถวายตุ๊กตาแพ็กดิงตันผ่านไปแล้วนะคะ พระเจ้าอยู่หัวได้มีพระดำรัสถึงตุ๊กตาแพ็กดิงตันค่ะ ท่านบอกว่ายังเก็บไว้บนโซฟาอยู่เลย ดีใจมากๆค่ะ แล้วมันเป็นแรงกำลังใจที่จะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ
เพื่อนบอกมาว่าในหลวงตรัสว่ายังคิดถึงคนไทยอยู่ ก็ร้องไห้ <laughs> ก็มีความปลาบปลื้มใจมาก
หนูขอให้ในหลวงมีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง แล้วก็หนูอยากให้กำลังใจในหลวงให้ดูแลคนไทยรอบโลกค่ะ
ในหลวงคือแรงบันดาลใจของข้าพเจ้าของชมรมในหลวงในดวงใจ ในเรื่องของจิตอาสาค่ะทำความดีด้วยหัวใจ ช่วยเหลือผู้อื่น ห่วงใยซึ่งกันและกันในต่างแดน เป็นพลังอย่างยิ่งที่จะผลักดันข้าพเจ้าให้ทำตรงจุดนี้ให้สำเร็จให้ได้ เพื่อน้อมถวายพระองค์รักษาความดีวัฒนธรรมไทยที่ดีในต่างแดน ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรเป็นร่มฉัตรแก้วของวงชนคนไทยในสหราชอาณาจักร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ